พี่ผมงั้นครับเราครับเตียงกันก่อนไหมพี่
เออนั่นดีเนาะตายจะได้เกิดตรงนี้ โอเคเคนพี่เจอแล้วเคน พี่แม่งประมาทพวกผมเกินไปเว้ยด้วยความที่ว่าใยแมงมุมมันเยอะพวกเราได้เตียงแล้วได้ set spawn
นี่มันแกะนี่
โอเคนนี่ไงนี่ไงนี่ไงกินน้ำยาโชคร้ายเคน เคนกินอันนี้เข้าไป
เสียเลย
เดี๋ยวนี้อึ๊บ
มันไม่อ้าปากพี่มันไม่อ้าปาก
เคน โอ้ยเหี้ย end game แล้วอย่างเงี้ย
มาดูสิเขาจะ end game จริงหรือเปล่า
ว่าเรายังไม่ต้อง set spawn ตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยอยู่อะฉันก็ยังทำก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขี้เกียจเดินไกล แบดโอเม
โอ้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 เคนเก็บให้หมดเก็บให้หมดของดีของดีของดี ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
พี่มาพี่มีเหรอ
สลับไม้พี่ครับมา โอ้ยเหี้ย มันอ้าปากพร้อมอมเลย
โอ้ยพี่ใส่ตัวไหนก่อนดีวะพี่มันอ้าอย่างเงี้ย
เคนเก็บให้หมดเคน มันต้องไปทางไหนวะเราแม่งมันโลภเกินไป
นี่ผมรู้แล้วพี่จะทำสแลบเพื่ออะไรเนี่ยแล้วพี่ไปทุบ <laughs> พี่ทำสแลบทำไมเมื่อกี้
เออเสือกเลยนะ
แล้วมันไปทางไหนอะเย่เย่อันนี้เย่จริง
มันซับซ้อนเกินไป
อ๋อ ผมรู้แล้วพี่ เราก็ทุบตรงนี้ออกไง
เคนกูขอร้องมึงอย่าทำอะไรโง่ๆอย่างเช่นการไปเหยียบไอ้นั่นของวอร์เดนไงไอ้สัส
เป็นไรพี่ ผมไม่ตั้งใจเหยียบอะมันมือมันลื่นไปเหยียบเอง
แม่ นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจนะครับท่านผู้ชมดูเอาแล้วกัน
ผมมี5 อันเลยอะอ้าว
โอ้โห และของแม่งเด้งขึ้นข้างบน
มันก็แบบเจ็บยับเจ็บยับ
<laughs> เจ็บยับ
ห้ามเดิน โอเคห้ามเดินเสร็จกูต้องย่อเคนตรงนี้พี่แกแม่งใส่ที่เกิดของวอร์เดน
คิวพี่เราสู้บอร์เดนมาแล้วพี่
โอ้ยเหี้ยได้ไอ้สัตว์เคนอุ้ยเคนสวยสวยอันนี้สวยเคนเคนอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ เคนถ้าเจอป้ายย่ออย่างเดียวนะ ทำไมเสียงเหมือนวอร์เดนมันเกิดแล้ววะ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว โอ้โหพี่แกใส่กลไกไว้โคตรเยอะเคนตรงนี้เราหาของไม่ได้แล้วเราต้องรีบไปอย่างเดียวต้องเงียบที่สุด ไม่ต้องเก็บอะไรทั้งนั้น
โอเคครับพี่ ผมจะเงียบอีกทีพี่เดี๋ยวไม่ได้ยิน
เคนต้อง
เงียบไปพี่
ตรงนี้เราต้องรีบไปเคนเพราะถ้าเราช้า เราตายพี่พูดจริงๆไม่ตลก
เดี๋ยวเคได้ยินพี่
พ่อมึงตายไอ้สัตว์อยู่ดี
พี่รีบไม่ได้ดิ
โอ้โห
เหี้ย ฟาร์มไม่ได้ยิงด้วยผมทุบหายแล้วมันก็มีไปละ
กูจะวางสแลบทำไมวะ
<laughs> เออ
โอเคเขียนพ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว กูได้ยินเสียงความชิบหาย มาเลยครับทางตรงทางตรงไหนเฮีย โอ้โห
อะไรอ่ะอันนี้เราต้องปีนเถาวัลย์ของเค้กก่อนเนี่ย
โอ้โหเฮียเราสามารถข้ามด่านได้ง่ายๆเลย
<laughs> หลังจากมีปีกแอกโอ้พี่นี่มันทางลัดนี่หว่านี่มันผ่านมาด่านหนึ่งเลยนี่หว่า มันใกล้กันขนาดนี้ได้เลย
บล็อก โอ้ไม่มีอะไรดีเลย เห็นเขามาอย่างนี้ต้องท็อป เฮียเรากลับมาด่านหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่อันนั้นมันเป็นทางแบบเขาเรียกว่าอะไร มันมีด่านหนึ่งอยู่ใกล้ๆพี่ เราไม่ได้ทางเราไม่ได้ผ่านอันนี้ทางใหม่
พี่ภูมิแกแม่งมีพรสวรรค์ในการสร้างด่านจริงๆ พรสวรรค์มาก
เงียบไว้พี่
มีหลังโป๊จากสวรรค์พรสวรรค์
เดี๋ยว โดนตูด
เคนมึงยากเฮียขนาดวะเนี่ย
ว่าผมหาไม่เจอ
เอาไม่บอก
ไม่บอกก็ไม่รู้ว่าสิ <laughs>
อุ๊ยยา
จุดพักใจ โอ้
นี่มีกล่องทุกสีเยี่ยม โอ้จุดพักใจโอ้ขุด
โอ้ที่นี่มีอาหารด้วยพี่ กินหญ้าก่อนนะพี่มีกล่องทุกสีอันนี้ขี้โม้หรือเปล่าครับ
เคนพี่ว่าเรา set spawn ตรงนี้ก็ไม่เลวนะ
ครับของหน่อยนะครับ
อ้าวความคงทนกับความคมดาบกูมหาศาลแล้วเคน
แล้วใครมันขยันทิ้งดาบไม้ผมจะเร็วเนี่ย
เคนตรงนี้มีเตียงเคน คำพูดที่เฮียที่กันใกล้ลิฟต์
เดี๋ยวโดนดิบเลยนะครับอันนี้ยึดทรัพย์สินคืนเลยนะครับ
กูเจอทางลับแป๊บนึงนะ ที่เจออะไรบางอย่างเดี๋ยว
เขาบอกมีกล่องลูกสีนะเราไม่ดูให้ดีกันดี
กล่องสีม่วงนี่เคน โอ้ my god เคนกล่องนี้เต็มเลย
จริงป่ะพี่
กูได้เงินเป็นร้อยแล้ว
โอ้ผมยังไม่ได้สักบาทเลย
เคนมาตรงนี้เคน เอานี่ไปเคนเอานี่ไปเอานี่ไป นี่ ว่าแล้วไอ้ทางปิดอย่างนี้ต้องมีอะไร
โอ้ขอบคุณนะครับ
เคนดูชุดกูดิ เอาเฮียไอ้กระจอกมา
เพราะว่ามัน ไม่ใช่ม้า
โอ้ยเหี้ยแม่งก็ end game แล้วดิแบบเนี้ย พูดรอนะไอ้เหี้ยสักหน่อยที่เคนเสก Warden ออกมาไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี สีม่วงนี่เจอง่ายสุดเลยเหรอ
ก็ไม่ได้จันไง
<laughs> ทั้งนั้นที่สีอื่นนะหาง่ายกว่าเยอะเลยอะ
ไม่มีมันเห็นปะ แม่งมันง่ายจังวะ
เย้ ต่อไปจะร้องหรือเปล่านะ
ร้องเลยพี่แม่
อยากลองเลยว่าแบบเออแน่เออแน่
เย้ เราดูคนหัวร้อนนะที
ใช่ไหมพี่ภูมิหรือว่าไงหรือว่าพี่พอรับมือได้
นะ พอรับมือได้เฮ้
อ๋อ เฮ้ยเหี้ย
อะไรวะ
เหี้ยแม่งโผล่มาต่อหน้ากูเคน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  เคนพี่ขอรับพี่นะเคน
ผมเจอแล้วอันนี้ โอ้ผมเจอแล้วอันนี้
ไอ้เหี้ยตัวก็ดำเสือกใส่ชุดสีดำดิ
ว่าเติบ
ใช่
โอ้โหแล้วเขาโคตรเทพเลยไง แล้วเขาได้หมดไง
ได้หมดอย่าลืมซื้อนะพี่เดี๋ยวไม่มีเย็บผ้า
โอเคเหนือจินตนาการมากเลยอะ
โอ้ยไหนบอกว่ายากครับเนี่ย
ไม่รู้ผิดปกติหรือเปล่าทุบ
โอ้โหไอสัตว์กล่องแดงเกลือชิบหาย
โอ้ยเนื้ออันนี้ดีอันนี้ดีไม่เกลือ
ป่ะป่ะป่ะไปกันเถอะ
เราหากล่องเขียวไม่เจอคืออะไร <laughs> กล่องที่หาง่ายที่สุดในเกม
นี่ไงเราต้องเข้ามาตรงนี้เนี่ยพี่เราต้องเข้ามานั่งร้านเนี่ย แล้วเราจะหัวร้าน
โอ้
<laughs> ผมว่าประตูเขาแน่นหนาดีนะ
เออชิบหาย
พี่ทำอะไรลงไปครับเนี่ย
ใครสนไอ้เหี้ยมาดีสัตว์ เขียนไปหนึ่งนะ กูไม่อยากจะให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย มันก็แค่ spider มันแค่
ด้วยไง
spider phobia โง่ๆแล้วไปตอนเนี้ย อุ้ยไอ้เหี้ย
ไปพี่ทางนี้ทางลัดเลยอะพี่
เด็กเว้ย
กล่องเขียวกล่องที่หาง่ายที่สุด
กล่องที่หาง่ายที่สุด
ผมว่าต้นไม้ ผมว่าต้นไม้เนี่ยสักต้นเนี่ย
เออพี่ภูมิพี่
ฮะ
กล่องม่วงกับกล่องอันนี้นี่อะไรอ่ะ โอเคเคน พี่ว่าพี่พอจะเดาได้
อะไรเหรอ
เคนเห็นไหมว่าพี่มีอะไรอ่ะ มันต้องมีทางไปสิ
ใช่ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ไปไหน
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ อ๋อพี่เขาวงกตอีกอันนึงเว้ยพี่
โอ้โห อ๋อมือสองกดไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันเป็นอันเดิมไอ้สัตว์เอ้ย
เออผมก็คิดว่างั้นนะตอนแรกอะ
โอ้ยเขียนนี่มันจุด Warden นี่
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ Warden มันไม่มีจริงพี่ ขี้โม เดี๋ยวพี่เจอไทเดนรถผมตกพี่
<laughs>
เหี้ยไม่กวนตีนเหี้ยไม่กับเบ็ดเกี่ยวรูตูดกู เกี่ยวที่ใส่ทางเลยไม่ให้มา อ๋อนี่ไงมันไม่ได้ยากเลยดีกว่าโถของแค่นี้เอง
ว่าด่านที่ยากจริงๆน่าจะเป็นด่านนั้นนะ
ตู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  โอ้ ประตูโอ เหี้ยเนาะ
เออขนมปังขนมน้า ขนมใครไม่รู้
โอ้ หนมนะ อันนั้นหนมนะอันนี้เค้กกู อุ้ยเหี้ยแม่
คนขาย คนขายเต็มเลย
ท่าเต็มเลย
เฮ้ย แรงงาน
What the heck <laughs>
ฉันนำ
โอ้โห
ฉันนำ <laughs> เก่าคำยังไว
โอ้โหยัดแม่สะดุ้งกันเป็นแถบมาเมื่อกี้ นี่ไปไงเนี่ย
<clears throat> ที่จริงมันเป็นไขปริศนานะว่าแบบเราจะไปยังไงเราจะทำยังไงให้เราไปได้อะนะ
โอ้ง่ายๆเลย
มี pickaxe อะไรก็สะดวกเนาะ
เฮ้ยนี่คืออะไรวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวลงมานะ เดี๋ยวพี่ลงมาใหม่แป๊บนึง โอ้โหเฮียแม่งมือตื้อๆเลยเฮีย โอเคพี่แกวาง Enderman พี่แกพลาดละ
มันมืดไปกับนี่ Enderman ใช่ไหม
ใช่มันคือ Enderman ขอแค่เราไม่มองหน้ามันมันก็ไม่ทำอะไรเราเว้ยพี่แกพลาดละ
เชี่ยผมเผลอไปมองจู่มาแล้วดิ
โอ้
โอ้โห เออไปมองจูมันแล้วมึงจะทำไงครับ
<laughs> อันนี้แย่กว่า
ปากมันกว้างขนาดนั้นเลยเหรอวะมันโอมเข้าไปได้ยังไงวะ พี่นี่ไงตุ๊กตาเด็กดีพี่ คนละตัวเลยพี่
โอ้ เป็นทำไมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
เจอด่านสุดท้ายอ่ะ อาจจะหาของไม่ยากนะ แต่สิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือ ไม่บอก
อ้าวกวนตีน อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
อะไรพี่ตัวอะไร
ไอ้ตัวขุดช้าไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอ้โหไอ้สัตว์
พี่ creeper
ตายยากอยู่ใช่ไหม หรือเลือดเท่าไหร่อ่ะ
ผมแม่งแบบ ผมเลื่อนไม่ลดเลยอะโอ้ยประตูอีกแล้วโอ้ทำยังไงดีไอ้ขุดไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
ประตูทำยังไงดี เฮียพี่ภูมิเขาออกของแก้เขาออกตัดเลือดเราโอ้โห
โอ้โหแบบนี้เด็กต้าก็เด็กต้าเหี้ยอะไรสัตว์
<laughs>
เขาออกตัดเลือดโอ้โหอันนี้ไม่ดีนะ
ก็มาดิครับ
เอา trident พี่เอา trident ปะเอา trident ไปรวมมันจะได้ ฉันเบื่อของเล่นแบบนายแล้วแหละไปเลย trident
เก็บไว้ก็ดีนะเว้ยมันเอาไปตีแบบพวกตีไกลๆอย่างเงี้ย
กระเป๋าผมเต็มมันโหนี่ด้านใหม่นี่พี่
จังหวะนี้ต้องรีบไปแล้วเคนจังหัวแม่มาแล้วตรงเนี้ย
พี่ภูมิผมกำลังแบบกั้นขำอยู่อะเวลาตายแบบอะไรบูดๆอะ
อันนี้กั้นขำหรือกั้นหำฮะ
อะไรกันนะ
เฮียนี่มันหายลอกควายเนี่ยไม่มีหาเลย โอ้มีอันนึงโอ้ขอบคุณมากพี่ ดีนะไม่ได้โดนหลอก เสียงสายชาร์จผมแล้วมั้งไม่รู้สิ
ซอมบี้น้ำ
โอ้โห แม่งแต่ละตัวไอ้เหี้ย เคียน
โอ้
โอ้โอ้มันต้องทำให้ตัวนี้ตีไม่งั้นเราขึ้นไม่ได้ เคลียร์น้องตีกูเลยงั้นนะ อ๋อไม่แค่ขึ้นมาเอาของนี่หว่าไอ้เหี้ยมันมีฉากไปไหมเนี่ย
คุณมีทาง
เว้ยไอ้สัสเลย
เชี่ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้นนะดิ
มันแรงมึงดูเกาะมึงดู
เอาแล้วน้องๆพี่จะบอกว่านี่คือรองของรองบอสเหรอนะ
นั่นไหนวะ
กูจะลงได้ชาติไหนวะเนี่ย
มีทางยาวๆยาวๆ
เคนรีบมาช่วยพี่เคนพี่จะตายห่าตายโหงวะเนี่ย โอ้โหกูลอยอีกแล้ว เลือดก็ไม่ลดนะแต่กูลอยอีกแล้วไอ้เหี้ยน่ารำคาญชิบหาย
ผมหลงทางพี่
เดี๋ยวพี่จะล่วงหน้ามารอเคนสักด่านหนึ่งโอ้พี่มันออกมาลามมาถึงข้างนอกเลย ไอ้เหี้ยพี่โอ้โหแม่งทุเรศมาก โอ้โหพี่ผมตายแน่เลยอะ
เออผมลืมบอกไปพี่ ถ้าพี่ตายอ่ะ
ไอ้สัตว์
พี่เริ่มใหม่หมดเลยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเว้น
ผมพกเตียงมาด้วยผมลืมบอกอะ
ไม่เป็นไรเคนไม่เป็นไรพี่รอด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 
ต่อยชาวบ้านทีเดียวตายเลย
<laughs>
เป็นหนึ่งแม่งติดขุดช้า3 นาที
มันเยอะมากเลยนะ มั่นใจได้เหรอ พี่อุตส่าห์มีประตูให้แล้วนะ
ให้ตายให้ตาย คือแบบพี่แม่งไม่น่าเรียกไอ้เหี้ยชักเกอร์เหี้ยนี่มาเลยจริงๆไม่ใช่อะไรเว้ยคือมันเป็นมอน
ฮะ
teleport ตามได้ไอ้เหี้ยน่ารำคาญชิบหาย
ก็สมกับที่มันยากขึ้นนะเนี่ย
พี่ขนาดขุดเตียงผมยังขุดเป็นชาติอะชิบหายละ
ถ้ามันไม่ยากมันก็ไม่สนุกละสิ
นั่นสินะฉันยังไม่ตายเลยเนี่ย มาดิครับมาดิครับมาดิครับกูที่ไหนแล้วครับ มาตก มาส่งไปครับมึงอ่ะ ไม่เป็นไรครับมาดิครับ ไอ้ มาดิครับมาดิครับกูที่ไหนครับกูที่ไหนครับ ทำที่อะไรกูได้มึงอ่ะกูได้ทำที่อะไรกูได้
ผมกำลังเอาเตียงทุบประตูอยู่พี่
เอาทำไม เอาทำไม
ผมว่า
ผมจะวางที่นอน
ถามจริงพี่อันนี้ยากแล้วเหรอ เด็กเวรนี่
เคียน
ซอมบี้มีโล่
ปั้นปั้นอาจจะมาช่วยเคียนหน่อยนะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยไอ้เหี้ย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหรูมาเลย
เอาจริงดิไอ้เหี้ย
เอกตามไม่ได้ อุ้ย พี่ของผมพี่เก็บมายังอะ
ไม่ได้เก็บเลยพี่ไม่มีเวลาเก็บของที่เต็นท์ด้วย
แม่งสอยจากแม่งโอ้ อ๋อไอ้เหี้ยไทเทนผมกับโลผมมันเอาไปนี่ว่าผมก็ว่าแล้ว
เคนยำยำยำดิเคน
ยำยำยำ เฮียอุ๊บ
ไอ้เหี้ยเวียนตะไลเอ้ย
อุ้ยมันดักสปอนอย่างนี้ผมไม่ได้นะครับ
แล้วชุดเกราะ
พี่ว่าผมจะต้องต่อยกี่ทีแล้วกว่ามันจะตายแล้วนะ
<laughs> ชุดเกราะ
โอ้โหเกาะเกิดมันก็เอาของผมไป
โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่งใช้โลกก็ใช้ไม่เป็นปัญญาอ่อน
กูจะขึ้นสว รรค์แล้วกูจะขึ้นสวรรค์แล้วไอ้เหี้ยผมลอยขึ้นแบบไอ้เหี้ยเลือดล่าหน้าผาไหลชิบหาย ไอ้เหี้ยแม่งเกือบตาย กูรู้แล้วไอ้เหี้ยพี่มหาบอสคือตัวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์แม่งกัดเดอร์การเดียน
เฮียผมไม่มีดาบผมมีแต่โล่
เฮ้ยมันหายตัว
ไม่มีดาบ
มันวาร์ปไปอยู่
ใช่มันจะหายตัวเมื่อโดน มันจะหายตัวเมื่อโดนอาวุธระยะประชิดตี
อ๋อ
ว้า
เคนเราต้องรีบขึ้นไปเคน
ใช้ทุกอย่างแล้วพี่ อุ้ยรอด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 
กูดูทรงกูต้องเข้านรกอีกแล้วสินะ ไม่ได้อยู่ในน้ำก็กากมึงอะไม่ได้อยู่ในน้ำก็กากมึงอะไอ้สัส
พี่มีอาหารไหมพี่ผมมีแค่โล่อันเดียวอะ
บอสด่านสุดท้ายไม่ใช่มอนตัวอะไรอะนะ
ผมมีแค่โล่
เพราะว่าบอสด่านสุดท้ายก็คือน้ำไงล่ะ เกาะจะใช้ไม่ได้กับที่นี่
ก็ใช้ไม่ได้กับที่นี่
ขออาหารหน่อยพี่ผมเหลือ2หัวใจ
อันนี้คืออะไรตามหาหัวใจแห่งท้องทะเลได้ดิ อาหารเนาะเคนได้ดิ เคนพี่แนะนำนะเคนได้เอาเตียงมาด้วยไหมเนี่ย รอพี่อยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวพี่กลับมาเพราะไอตัวปัญหาเราตายละ เพื่อมาเอาเตียงยังไงล่ะ
ผมไม่สามารถวิ่งกลับไปได้แล้วถ้าวิ่งกลับไปได้ผมไม่รู้จะกลับไปตรงไหนน่าจะตายจนลืมเลย
อีเอาอีกแล้วโอ้ย
พี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้ ผมแทะจะหมดแล้วหิวจัดเลย
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
ตามหาหัวใจแห่งท้องทะเล
เป็นหนึ่งแม่งไอ้เหี้ยหำก็จะขาดเอ้ยกำลังจะขาดหายใจ
โหโดนหลอกอีกแล้วอันนี้หลอกเขามีแล้วเขามีหลายรูด้วยนะครับ
รู้ตูดป่ะ
What the heck?
โอ้ยนะ ตอนนี้มันรูหลอกควายมันหายใจไม่ได้ ดีหน่อยมีรูตรงกลางหายใจได้
อ้าวสบายเลยอย่างงี้โอ้ตรงนี้ก็หายใจได้อีก ไอ้เคียนมึงโง่จังวะ ไม่ใช่ในประเทศไทยมันจะได้ของ เว้ยจะได้ของกินเลยครับ กินเว้ยซื้อนมสดเป็นเชี่ยอากาศกำลังจะหมดอากาศกำลังจะหมดไอ้เหี้ย
เจ็บยับ
<laughs> เจ็บยับ <laughs> ไอ้เฮ้ย
ตอนนี้แม่งเจ็บยับจริง
เอาชิบหายเจ็บยับของแท้ เฮียใครมาทำน้ำแตกวะเนี่ย
พี่ไม่เหี้ยมาก
แม่งมีทางออกด้วยเฮ้ยแล้วชักเกอร์มันตามไม่เลิกเลยมันเป็นอะไรเนี่ยมันปัญญาอ่อนแหละ
โอ้โหตายเลยอย่ากลับเข้าไปข้างในก็ตายแล้วนะ
ทำไมผมต้องตายอ่ะผมมีประสบการณ์เล่น Minecraft มามากกว่า10 ปี
เล่น Minecraft มามากกว่า10 วัน เพราะ Minecraft ผมใหญ่มาก
เหี้ยไปไหนวะไปทางไหนวะไอ้เหี้ย ปึ๊บไอ้เหี้ย
ลองถอดกางเกงดูเดี๋ยวก็รู้
ขึ้นดีโอ้เหี้ยพี่เฮ้ย
ไม่ได้ เจ็บยับของ
โอ้เกมแม่งปัญญาอ่อนจริงไอ้เหี้ยแม่เอ้ยไม่ต้องใช้เลยแต่จังหวะเนี้ยไม่ขึ้นให้กูปัญญาอ่อนชิบหาย ข้างบนนี่เราก็ลงล่างไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่า ผมไม่รู้อันนี้ผมมั่ว เออว่ะพี่ มันจะยากอะไรวะแล้วถ้าเราเกิดเราขุดได้แล้วทำไมเราไม่ขุด สักห้องไม่ให้หมดเลยวะพี่
เฮ้ยเหี้ยอะไรไอ้สัสกูไม่สนแล้วแม้ว่าจังหวะนี้ร่างกายของข้าพเจ้าจะหาไม่ข้าพเจ้าก็ไม่สนใจ
เพราะว่าตอนนี้พี่ภูมิแบบกินข้าวอร่อยเลยอะ
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วพี่โอ้โห
เนี่ยแหละ last boss เราไม่ได้ดวลกับ มอนใดๆทั้งนั้น เราดวลกับจิตใจของเราเอง
ลูกนี้กูยอมดวลกับวอร์เดนดีกว่า ขึ้นไป
หน้าต่างพี่แบบพี่ทำแม่งโคตรซับซ้อนเลยอะแม่งโคตรเขาวงกตเขาวงกวงเลยเนี่ย
เขาวงกลหัวขด
<laughs> เขากลัวคุณ
แม่งรู้หลอกควายกู
โอ้โห ว้าว
เจอเท่าไหร่พี่
ว้าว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  ไม่ธรรมดานะเราอ่ะ
เราต่อไปกูขอดูกับ
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวเจ็บยับเลย
<laughs> เดี๋ยวมา <laughs> เจ็บอยู่
โอ้โหเฮียยิงกูให้ตายเถอะขนาดนี้เฮีย
ผมว่าแกลงมาพี่เดี๋ยวเจ็บยับ เออ แม่งหลุมหลอกควายอีกแล้ว
โบราณสถานแห่งนี้ต้องพังพินาศเท่านั้น
เออไม่ใช่อย่างนี้ดิวะ
โอ้ย
มาดิครับ ถ้าไม่พักแล้วก็จะเจ็บยับเลยพี่
โอ้ยเหี้ยล่วงโลกอีกแล้วโอ้ ทับหลุมเหี้ยนี่มันทำหาเลยวะเนี่ย
เขาน่าจะทำไว้แบบว่าเปิดก๊อกแบบตายตายตายเร็วๆพี่ แน่ใจหรือท่าน
โอเค เคน พี่มีอะไรจะบอกเคน
อะไรพี่ จะไปไม่ลากันเลยเหรอ
มันติดแค่เรื่องหายใจนั่นแหละไอ้เหี้ยนอกนั้นก็แบบ
ฮ่านี่แหละบอสแมปน้องๆ
โอ้ my god โอ้
กูจะฆ่ากันกูจะฆ่ากัน
หายใจไว้ก่อนพี่
มาพาสปอร์ตแล้วด้วย
ปั้นกับเคนเฉียดไปแล้วมากกว่า10 รอบ
ผมซื้อได้แล้ว
อยู่ไหนวะพี่ พี่ผมขอใช้น้ำยา night vision ได้ไหม
ไม่ได้หรอกนะ
<laughs> Please เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ดีหัวใจแห่งท้องทะเล พี่ภูมิจบแล้วพี่
จบแล้ว เกมจบแล้ว ยินดีด้วย คุณผ่านแล้ว แล้วเคนยังหาไม่เจอ
แล้วพี่รู้ไหมว่าผมใช้ยาอะไรอยู่เว้ย มันคือยาอันนี้เว้ยถ้าผมตายแล้วมันศพจะกลายเป็น silverfish
เคนไปไหนแล้ว อ๋อ เขาออกมาดูสถานที่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกเลย
เนี่ย ห้องมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ไงยินดีด้วยคุณผ่านแล้วแล้วหายไปไหนกันหมดวะนะ
<laughs>